แล้วเวลาผมทำอาบอบนวด30 ปีก่อนมันเป็นแค่ส
ให้ธรรมเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอานะ
วันนี้เป็นคำร้องครับ เป็นคำร้อง วันนี้มาที่นี่ก่อน นะเดี๋ยวที่เกิดก่อน
ป๋าเข้ามาเลย
เห็นป้ายนี้ก่อน นิดนึง แป๊บนึงครับ เดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวเดินไป
สวัสดีท่านผู้ชมเดอะรีพับลิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สภาทนายความนะท่านผู้ชมวันนี้คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์นะครับอดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทยนะจะ มายื่นสอบมัญญาทนายความของ ทนายตั้มนะท่านผู้ชม
เลยไลฟ์สดเอาเลยตรงนี้เลย
ภาพนิ่งไลฟ์สด ถอยหลังหน่อยครับถอยหลังหน่อยปิดขาเลยครับจะได้ไม่บังนะ
วันนี้มาที่สภาทนายความ เรียนให้ทราบก่อนนะครับ
ภาพเสียงเป็นอย่างไรบ้างท่านผู้ชม
กับทนาย ตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด ไม่เคย มีนิติสัมพันธ์กันมาก่อน ไม่ได้โกรธแค้น ไม่ได้รู้จัก มีเบอร์โทรศัพท์ เคยคุยกัน แค่ครั้งเดียว เพื่อชี้แจง เรื่อง คุณยงยุทธ นอกจากนั้นแล้ว ผมไม่เคยที่จะคุยกับ ทนายสิทธา แต่ต้องเข้าใจว่าอาชีพทนายนั้นเป็นอาชีพที่ ต้องมีคุณธรรม มีวิชาชีพ มีมารยาททนาย เพราะทนายนั้นเกี่ยวข้องกับกฎหมาย ทนายตั้มใช้สื่อมวลชนเป็นเครื่องมือในการโจมตีบุคคลอื่น การที่มาตั้งโต๊ะแถลงข่าว ไม่ใช่หน้าที่ของ ทนายเลย ทนายสิทธา ตั้งโต๊ะแถลงข่าวโจมตีผม ทั้งที่ไม่ได้รู้จักกัน ไม่ได้เกี่ยวข้องกันและเรื่องที่กล่าวหาโจมตีผมนั่นก็ไม่ใช่เรื่องของทนายแต่อย่างใดเพราะผมไม่ได้เป็น ทั้งคู่ความคู่คดีจำเลยไม่ได้เป็นอะไรเลยคือเรื่องนี้ไม่ได้รู้จักกันเลยไม่ได้รู้เรื่องเลยผมก็ไม่เข้าใจว่าสถานะ ของทนายสิทธานั้นคือสถานะใด มีความประสงค์ใด เพราะ อาชีพ หน้าที่จริยธรรมของทนายย่อมมี วันนี้ ผมก็เลย นำเรื่องมาร้องเรียนให้กับ คุณวิเชียร นายก สภาทนายความซึ่งประกอบไว้ด้วยคำสัมภาษณ์ต่างๆนะครับ ของแต่ละวันของแต่ละครั้งนะครับเรื่องราวต่างๆก็นายสิทธาเนี่ย มีอาชีพเป็นทนายแต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามาพูดถึงเรื่องผมเนี่ยด้วยเรื่องอันใด โดยปกติแล้วเนี่ย การเป็นอาชีพทนายนั้นเนี่ย มากล่าวหาผมมาโจมตีผมว่ารับเงินสีเทามาว่าลูกชายผมรับเงินพนันออนไลน์นะครับ หรือแม้กระทั่งกล่าวหาผมนะครับ ว่าวันตรุษจีนมีพานายแทนไทยมาพบผมแถลงข่าวประจานผมนะครับและยังใช้สื่อออนไลน์ใน Facebook โจมตีผมในเรื่องต่างๆ คือไม่ได้ใช้คุณธรรมไม่ได้ใช้อะไรเลยโจมตีผมอย่างเดียวซึ่งผมเองจริงๆเนี่ย ผมไม่ได้รู้จัก ทนายสิทธาเลย ไม่ได้เรื่องโกรธแค้นไม่ได้เป็น ทนายฝั่งตรงข้ามฝั่งเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่ผมไม่ได้รู้จักจริงๆผมไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าทนายสิทธานั้น มีวัตถุประสงค์ใด ในการกล่าวหา ดังนั้นทนาย สิทธาเนี่ยฝ่าฝืนข้อบังคับสภาทนายความว่าด้วยมารยาททนายความพ.ศ. 2529 หมวด 4 มารยาทต่อทนายความด้วยการต่อประชาชนผู้มีอรรถคดีและอื่นๆที่กล่าวว่าประกอบอาชีพดำเนินธุรกิจประพฤติตนอันเป็นการฝ่าฝืนต่อศีลธรรมอันดีหรือเป็นการเสื่อมเสียต่อศักดิ์ศรีและเกียรติคุณของทนายความ ผมจึงมายื่นกล่าวหาทนายสิทธาผ่านคณะกรรมการสภาทนายความให้สอบสวนทนายสิทธาถึงการกระทำฝ่าฝืนต่อศีลธรรมอันดีและทำให้เสื่อมเสียต่อเกียรติคุณของทนายความ ผมขอให้คณะกรรมการทนายความลบชื่อนายธนาสิทธาออกจากสภาทนายความและเพิกถอนใบอนุญาตทนายความของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเพื่อเป็นกรณีตัวอย่างแก่ทนายความโดยทั่วไปที่ประกอบอาชีพทนายความบนพื้นฐานคุณธรรมศีลธรรม และ จริยธรรม โดยที่ไม่มีอะไรในมือหรือไม่รู้ข้อเท็จจริงและการพูดให้ประชาชนแตกต่างกับ กับคนอื่นๆ แตกต่างจากผม เหตุที่แตกต่างจากผมเพราะว่า ผมไม่ได้ เป็นทนายความไม่ได้มีใบอนุญาตทนายความไม่ต้อง อาศัย จริยธรรมคุณธรรมผมอาศัยตัวผมเองซึ่งมีคุณธรรมประจำใจแต่ว่าทนายความนั้นเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกันอย่างสูงครับเกี่ยวกับกฎหมาย ไม่ว่าแถลงข่าวก็ดี หรือไม่ว่าเรื่องใดก็ดีล้วนแต่จะต้องรับผิดชอบตัวเองโดยทั้งสิ้นเพราะตัวเองมีความรู้เรื่องกฎหมาย เป็นทนายความ จะไปพูดว่าอาศัยเรื่องการเสี่ยงภัย ทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้มีใครเชิญให้มาพูด ดังนั้นเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่งที่มีทนายความหลายๆคน ที่เรียกว่าทนายโซเชียลออกมาพูดให้ข้อมูลต่างๆทั้งที่ข้อมูลไม่ครบถ้วนประชาชนได้เห็นผ่านสื่อก็นึกว่าทนายคนนี้มีความเก่งกล้าสามารถก็พูดง่ายๆแล้วครับอันนี้คือการโฆษณาอย่างหนึ่ง เป็นการโฆษณาเพื่อให้ประชาชนได้เห็นว่าตัวเองเก่งกล้าตัวเองมีความสามารถตัวเองวิเคราะห์คดี เป็นการเรียกราคาเป็นการโฆษณาซึ่งผมคิดว่าอาชีพทนายความนั้นพิสูจน์กันที่ฝีมือพิสูจน์กันที่ความสามารถไม่ได้พิสูจน์ตรงที่พูดจาผ่านโซเชียล และให้ประชาชนเนี่ยหลงคารมและก็มาหาเมื่อมาหา ก็มีหลายๆคดีครับซึ่งเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจ เมื่อไปคุยแล้วปรากฏว่าไม่ตกลง ก็ออกมาโจมตีผ่านโซเชียลเช่นคดีนี้แพ้แน่ๆโอ้ยคดีนี้หลักฐานอ่อน ลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นการทำร้ายโดยใช้ความรู้ทางกฎหมายโดยใช้ช่องทางโดยใช้วิชาชีพในทางที่ผิด ผมจำเป็นอย่างยิ่งฮะที่จะต้องมาปราบพวกแก๊งทนายโซเชียลทั้งหลายนี้ แก๊งทนายโซเชียลนี้ยังแสดงความเหิมเกริม โดยการตั้งโต๊ะแถลงข่าว โดยการพูดจาลักษณะเหมือนกับตัวเองเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ รู้เรื่องราวต่างๆทั้งที่ข้อเท็จจริงอย่างกรณีของผม ไม่มีพยานหลักฐานเลย ไม่มีอะไรเลยครับ
มารยาททนายความสามารถดำเนินการเอาผิดในระดับไหนเห็นว่ามีหลายระดับในการ
คือผมเองนะครับ ก็เป็นทนายมา30 กว่าปี ก็ทราบดีว่ากฎข้อระเบียบของทนายความ นั้น หย่อนยานในการบังคับปฏิบัติ หลายๆครั้ง ที่ท่านผู้นี้นะครับ มาออกข่าว ในลักษณะ ส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าทำลายบุคคลอื่น ซึ่งเขาไม่ทราบ เขาไม่มีโอกาสที่จะ ต่อกรอนเขาได้ คราวนี้มาเจอคนจริง อย่างท่านชูวิทย์ ก็ ผมต้องขอบคุณท่านชูวิทย์นะครับ
ครับ
ทำให้เรื่องนี้กระจ่างชัด ถ้าปล่อยต่อไปผมเชื่อว่าองค์กรเรา ยังมีทนาย ลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกมากมายนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าทนายความทุกท่านที่กำลังจะทำหรือกำลังทำอยู่ ต้องระมัดระวังนะครับ ขอฝากด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับขอบคุณท่านมากครับ
คุณชูวิทย์ยื่นเรื่องให้เพิกถอนใบอนุญาตทนายความมันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหม
ครับ ต้องถามท่านต้อง
นายคนนี้
ให้ท่านพิจารณา
คือนะครับผมก็ไม่สามารถตอบได้แต่เข้าข่ายนะครับ
ใช่
เข้าข่ายครับโทษเรามีพักทัน พักไม่เกิน3 ปีลบชื่อ นะครับลบชื่อหนักสุดนะครับ หนักสุดเพราะนั้นบรรทัดฐานของเรามีอยู่ท่านไม่ต้องห่วงครับ
ครับ
เพราะ3ขั้นตอนขั้นตอนแรกคณะกรรมการฝ่ายสอบสวน คณะกรรมการมรรยาทและบอร์ดสุดท้ายคือบอร์ดพวกผม นะครับผู้บริหาร25 คนนะครับเป็นผู้ตัดสินบอร์ด ก็ให้ความเป็นธรรมถ้าเข้าข่ายจริงแล้ว เราก็เลี้ยงไม่ได้นะครับ อยู่ไปก็ทำลายองค์กรนะครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ
กรณีลบชื่อครับถ้าเกิดว่าสมมตินะครับว่าถูกลบชื่อจะสามารถกลับเข้ามาเป็นทนายใหม่ได้ไหมครับ
ลบชื่อนี่5 ปีครับ ถ้าเป็นบุคคลที่ว่า ประพฤติตนกับคนเป็นคนดีต้องมาขอใหม่เริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ ต้องผ่านคณะกรรมการตามขั้นตอนต้องผ่านบอร์ดจะให้หรือไม่ ถ้าไม่มีสิทธิ์เป็นทนาย ยังหากินอย่างทนายก็มีโอกาสที่จะเข้ามายากครับไม่ได้เลยครับ เพราะนั้นลบชื่อคำลบชื่อต้องพักนะครับ ต้องหยุดนะครับ ไม่ใช่ทำธุรกิจเกี่ยวกับทนายความ ซึ่งยังเหมือนกับยังไม่ลบชื่อ ถึงแม้ในคนอื่นไปทำหมากินแทนก็ยังไม่เหมือนลบชื่อนะครับ เราก็ติดตามตรงนี้นะครับ
ครับ
ครับขอบคุณทุกท่านครับนักข่าวทุกท่านครับ
ผมไม่ลอมชอมผมไม่เคลียร์ผมไม่รับเคลียร์ไม่รับอะไรทั้งนั้น กรณีแบบนี้เนี่ยผมนี่ไม่ได้รู้จักกับทนายตั้มไม่ได้มีนิติสัมพันธ์ไม่ได้เคยโกรธแค้นอะไรกันมาก่อนอยู่ๆมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวซัดผมทั้งที่เป็นทนายความแท้ๆเอ๊ะมันเรื่องอะไรของทนายความที่อยู่ๆอยากจะหาเรื่องพูดง่ายๆว่าคดีน้อยก็อยากจะพูดให้มีคดีเพิ่มขึ้นอย่างนี้นี่มันผิดนะครับประชาชนทั้งหลายเนี่ยควรจะทราบไว้3ช่องทางถ้าพบทนายที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกทำนองคลองธรรมประการแรกเนี่ยถ้าเป็นผู้เสียหายก็สามารถที่มาร้องที่สภาทนายความได้ประการที่2ทนายด้วยกันเห็นว่าไม่เหมาะสมก็มาร้องได้หรือ3แม้กระทั่งสภาทนายความเห็นความจริงปรากฏความจริงปรากฏก็คือมองเห็นแล้วว่าทนายคนนี้เอาช่องทางเอาเรื่องร้องเรื่องนี้มาในโซเชียลในทีวีก็สามารถหยิบยกขึ้นมา เองได้ดังนั้น3ช่องทางเนี่ยก็ต้องใช้แหละครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีทนายพวกทนายโซเชียลทนายต่างๆที่มาวิเคราะห์ว่าพูดจาต่างๆไม่มีพยานไม่มีหลักฐานพูดจาความรู้ไม่มีเอามาพูดเอาสนุกเอามัน อย่างนี้เนี่ยมันผิดมัญญาตทนายความโดยทั้งสิ้นหาเรื่องให้มีคดีเช่นตัวเองไม่มีคดีคดีน้อยก็ไปยุยงส่งเสริมให้มีคดีเพิ่มขึ้นตัวเองมีคดีเพิ่มขึ้นจะได้เงินเพิ่มขึ้นอย่างนี้มันก็ผิดเหมือนกันนะครับ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายต้อยด้วยนะครับบ๊ายบาย